พี่กว้างพี่กว้าง
ครับ
โอ้เจอพอดีเลยช่วงนี้ฝนมันตกอ่ะลูกค้าเขาบอกว่าเขาไม่กล้าเอารถสามล้อออกไปลุยฝนเลยเขากลัวมันจะพังอ่ะ
เฮ้ยรถเรามันกันน้ำได้
จริงเหรอ
จริง
แล้วเงี้ยมันโดนฝนแล้วมันจะไม่ช็อตเหรอพี่
ไม่ช็อตครับเพราะว่ารถของเราเนี่ยออกแบบมาเองประกอบเองทำกับมือไม่ต้องห่วงกันน้ำได้ 100% ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวจะทำให้ดูไป
ไปไหนอ่ะ เดี๋ยวเราจะทำการล้างรถ3ล้อไฟฟ้าแบรนด์ EV BIKE THAILAND นะครับตามที่ช่างกว้างบอกว่ามันกันน้ำได้ 100% นะครับเราก็เลยจะเปิดสวิตช์ด้วยว่าถ้าระบบทำงานเนี่ยแล้วเราขับไปลุยฝนมันจะกันน้ำได้อย่างที่ช่างกว้างบอกจริงหรือเปล่าช่างกว้างครับ เชิญเลยฮะ นี่จะเอาสายยางฉีดนะครับ อันนี้เปิดระบบอยู่นะทุกคน มีไฟวิ่งอยู่นะทุกคนเนี่ยมีเสียงแตรด้วย นี่ฉีดเข้าไปในระบบกล่องเลยนะครับ กล่องก็อยู่ด้านหลังด้วยแล้วก็มีมอเตอร์ด้วยนะครับ ตรงหน้าปัดเราก็จะฉีดน้ำเข้าไปทั่วเลย โอ้พี่กว้างพอละมั้งมันจะพังเอานะ
ไม่พังครับเดี๋ยวจะเทสให้ดูด้วยการขี่ให้ดูนะครับ
โดนหักเงินเดือนค่าน้ำแน่
<laughs> ไม่โดนไป
มันขี่ได้จริงนะพี่ถ้าเทียบเป็นฝนนี่คือฝนหนักเลยนะจะลองขี่ดูนะฮะว่ามันยังทำงานได้ปกติไหม
ใช่ครับไป
โอ้ ขี่ได้ปกติเลยนะฮะ นี่แหละครับ3ล้อคุณภาพรถ3ล้อจากร้าน EV BIKE THAILAND ถ้าสนใจนะครับติดต่อได้ทางเพจ Facebook EV BIKE THAILAND นะครับหรือว่ากด Subscribe YouTube Channel หรือว่าไปทาง TikTok EV BIKE THAILAND ก็ได้นะครับทุกช่องทางอยากสอบถามรายละเอียดโทรมาได้ที่เบอร์ 0904566646 นะครับนึกถึงรถไฟฟ้าคุณภาพนึกถึง EV BIKE THAILAND นะครับกันน้ำได้ 100% ครับวันนี้พวกเราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ